สวัสดีค่ะ คุยเฟื่องเรื่องประเทศไทยกับ ร้อยสิบเอ็ด ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมทาง ดับเบิลยู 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 สนามหลวงทีวี ดอท เน็ต นะคะ อ่า วันนี้ยินดีต้อนรับน้องพัทยานะคะ มาเยี่ยมชมรายการ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งครั้ง คิดถึงพี่ยาค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงทุกทุกคนเลย
เราก็เลยมาปะกันแหมจัดรายการร่วมกันอีกครั้งนะคะ
จับใช่
เพื่อท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และผู้รักประชาธิปไตยทั่วโลกนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า น้องพัดเป็นไงฮะบรรยากาศเปิดตัวของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมา
ตอนแรกเลยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเป็นกังวล เพราะว่าจะประมาณสองวันก่อนที่จะได้รับแจ้งว่าจะมีการย้ายเนี่ย
อ่า
เราก็ยังคงเข้าใจว่าเราจะต้องไปเจอกันที่สนามศุภกันอยู่
อ่า
แล้วอยู่ๆก็กลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนสถานที่กระทันหันนะคะ มาเป็นสวนลุมพินี
อ่า
ซึ่งก็สถานที่อาจจะคับแคบลง
ฮะ
นะคะแต่ไม่มีอะไรจะ
ฮะ มากีดกั้น
ใช่ ที่จะใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ใหญ่เท่าใจเรานะ
ใช
เพราะฉะนั้นที่จะเล็กขนาดไหนยิ่งไม่มีความสำคัญใหญ่เลย
่
เพราะว่าดีซะอีก การเดินทางสะดวก งานนี้ไม่
อ่า
ไม่ ไม่ทราบคนอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่คนไม่มีรถอย่างดิฉันรู้สึกสะดวกมาก โผล่จากสถานีรถไฟฟ้าก็ปะเวทีพอดี
โอ้อีอีฉันนี่ลงบันไดรถเมล์ก็ก้าวเข้าเวทีได้เลยอะ
ใช่ค่ะ สะดวกมากนะคะ แต่แต่เห็นบอกฝนตกอะค่ะ
แล้ว นี่หน่อย
มันเกิดขึ้นจากการปักตะไคร้ผิดหรือเปล่า <laughs> เห็นมีคนเมาส์เมาส์กันมาว่ามีการปักที่จริงเขาต้องเอา
ตกลงเขาหัวขึ้นหรือหัวลง
เขาบอกว่าต้องเอาหัวน่ะทิ่มลงแต่คนคงกะว่าจะต้องเอา
อ๋อ หัวทิ่มหัวทิ่มลงอะถูกแล้ว
เออ ใช่
อ่าแล้วก็ให้สาวพรหมจรรย์อย่างเราเนี่ย
<laughs> เกิดใหม่อีกรอบ
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ปัก ปักเอาก็ก็เกิดตกมาคณะแดดแบบแจ้งๆเลยอ่ะตกมาชนิดที่แบบโอ้โหแต่ก็ไม่
ช่วงสั้นๆ
ไม่ไม่เป็นอุปสรรค
ค่ะ
แต่บรรยากาศในการที่ว่าเปิดตัวพรรคเพื่อไทยก็ดีเหมือนกันนะ ซึ่งรถที่ผ่านไปผ่านมานะ ก็ได้ชมบรรยากาศด้วย ถ้าสมมุติเราไปจัดในสนามศุภเนี่ย ก็จะรู้เฉพาะคนที่ที่มาร่วมนะ
คนที่มาร่วม บรรยากาศมันเป็นยังไงก็ไม่เห็นกันนะคะว่า
ก็เป็นที่ก็ชื่นใจ
ผู้คนมากมาย
อ่าฮะผู้คนมากมาย โอ้โหเบียดกันแบบโอ้โหคือพูดง่ายว่าพออยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นเลยไปไหนไม่ได้เลย คุณอย่าหวังว่าคุณมานั่งตรงนี้แล้วเออจะเดินแบบเออระเหยลอยชายแบบจะเดินกินลมไม่ได้เลย
อีกอย่างหนึ่งพัดว่ามันเป็นเรื่องของเวลา เวลาเวลามันมีน้อย
ใช่ใช่ใช่ มันมีน้อย
คือการปราศัยเนี่ยต้องทำ ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันจะต้องมีกฎระเบียบขอบเขตอะไรมากมาย
อ่า
ซึ่งไม่ใช่เหมือนกับ เอ่อ อย่างที่เรา อะไรชุมนุมของเราอ่ะ เราจะเมื่อไหร่ก็
อืมใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราไม่มี เอ่อ พร พรบ พรกมา เราก็ประชุมได้เท่าที่เราต้องการ แต่ตอนเนี้ย เอ่อ กฎหมายการเลือกตั้งนี่ก็ ก็รู้ๆกันอยู่ว่า
อืมอืม
ละเอียดยิบ
ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้กับเราเป็นอย่างดีนะ
สะดวกไหมวันนั้น
สะดวก ยอมรับว่าสะดวก เพราะว่าในในส่วนที่เขาอำนวยความสะดวกให้เราได้เขาปล่อยเต็มที่เลย
อืม
แต่ในในส่วนที่
อันนั้นเป็นเพราะว่าเขารู้อนาคต
ใช่
ว่าเขาควรที่จะต้องทำยังไงกับใคร
อ้าวเรามารู้เรื่องแปดข้อห้ามของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
โอ้อันเนี้ย
อย่างเราเรา
ใช่ต้องระวังมากเพราะว่าบางคนนะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะจะจะไม่รู้เรื่องเลยนะ
แปดข้อห้ามของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
คนหน้าตาดีอย่างเราเราเออ
<laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้พี่ยาแกเป็นอะไรไม่รู้ค่ะแกไม่เคย
เรื่อง เรื่องเรื่องความสวยความงามอืม
ติดเบรกเลยโอเคอ่ะสวย
อ่าหนึ่ง
อ่ะ
ห้ามเวียนเทียนหรือใช้บัตรแสดงตนปลอม
ความหมายก็คือว่าห้ามใช้บัตรประชาชนปลอมหรือ
หรือเอาของคนอื่นมาปลอมเป็นของเรา
อย่างเช่นพัดใช้ของพี่ยาพี่ยาใช้ของพัดแล้วก็คนละสองครั้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาเรียก
ถือว่าเวียนเทียนใช่ไหมอืมโอเค
ใช่เวียนเทียน ก็พวกบัตรเหลืองเงี้ย
อ
มันมันมีมันมีมีสิทธิ์เยอะ
ืม บัตรเดือนนี่ติดรูปไหมคะ
บางที่เขาก็ติดนะ
อื
บางที่ก็ไม่ติด
มอันตรายตรงที่ไม่ติดนี่แหละติดนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ
ใช่ สองห้ามใช้บัตรอื่นลงคะแนนและห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกมานอกคูหา
อื
อ่ามันจะมีลักษณะที่เหมือนเหมือนกับว่าเขาเขาเล่ากันมานะเหมือนกับว่าเรามีนั่นเข้าไปแอบไปแอบเข้าไปนั่นมาแล้วเราก็เอาบัตรจริงออกมาบัตรนั้นน่ะจะเป็นบัตรเสียใบหนึ่ง
ม อ
แต่เราก็เอาบัตรจริงมาให้คนอื่นลงเนี่ยแล้วก็สมมุติให้น้องพัดไปลงน้องพัดก็เอาบัตรออกมาอีกใบหนึ่ง
ื ม อื
ก็วนอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เขาเล่ามานะไม่ทราบว่าประเทศไหนเขาทำกันเขามีการโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเขาจะทำกันได้
ม อืม
ก็โอ้เป็นอะไรที่ว่าเออเราก็นั่งเราเราได้ยินมาเราก็เหวอเหมือนกันนะว่าเออเขามีการคิดอย่างนี้ด้วย
แต่พัดเคยเคยเคยได้ข่าวนะคะว่าจะมีเอ่อคนต่างประเทศจากต่างประเทศอะเข้ามาเป็นคณะอะไรนะคะเอ่อ
สังเกตการณ์เหรอคะอ๋อ
สังเกตการณ์ประมาณยี่สิบสองประเทศตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบสอง
โอ้ แสดงว่าเราเป็นเป็นที่จับตามอง
เพราะว่าประเทศเราถือว่าเป็นประเทศที่มีเรื่องอย่างนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะมาเป็นเหมือนกับเป็นมาดูว่าเขาโกงกันยังไงหรือเปล่า
เออ โอ้ข้อสามห้ามทำเครื่องหมายหรือข้อสังเกตใดๆในบัตรเลือกตั้งซึ่งมีข่าวลือว่ามีข่าวลือว่าเบอร์หนึ่งจะกาไม่ติด
เพราะว่าจะทำให้มันรื่น
ใช่เขาบอกว่าจะเอาเทียนไปถูไปอะไรมั่งโอ้ก็มีความคิดอะไรแปลกๆเหมือนกันเนาะหรือไม่ก็แต้มไว้ที่มือเนี่ยปากกาอะไรเนี่ยแต้มไว้เวลานั้นก็ลูลูบไปก็กลายเป็นว่าบัตรนั้นมีรอยหมึกรอยอะไรก็ทำให้บัตรนั้นเสียได้
อืม อ
สรุปืแล้วว่าพอเรารับบัตรมาเนี่ยเราต้องดูให้ชัดเจนเลยนะว่าบัตรนั้นน่ะขาวสะอาดถ้าสมมติว่าบัตรใบนั้นน่ะเรากาเบอร์ที่เบอร์ที่เราต้องการเนี่ยไม่ได้เนี่ยให้ไปคืนเจ้าหน้าที่เขาเลย
ม ใช่ค่ะแล้ววิธีล่ะคะพี่อยากจะเช็คว่ามันมันมันบัตรในช่องของเบอร์เขาที่เราต้องการเนี่ย
เอาคนเราขีดไม่ติดไง ขีดครั้งเดียวไม่ติดนี่ก็ก็ต้องต้องไปบอกเจ้าหน้าที่เขาแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ว่าไอ้กระดาษธรรมดาเนี่ยมันจะขีดไม่ติด
และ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 จะขอเตือนเลยนะคะว่า
เพราะ
อย่าไปขีดช่องอื่นเด็ดขาด
อืม
นะคะ คือคือพอเราขีดช่องเราไม่ติดเนี่ย เราจะต้องเกิดความสงสัย เอ๊ะแล้วช่องอื่นติดไหม
อืม
ถ้าช่องอื่นติดนี่เราเสียสิทธิ์เลยนะคะ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากาช่องเข้าที่เราไม่ได้แล้วเนี่ย
ถ้าเรากาช่องที่เราไม่ได้
เราต้องหยิบแผ่นนั้นมายืนยัน แล้วเราก็ยืนยันเลยว่าเราจะไม่กาช่องอื่นนอกจากช่องนี้
ใช่ ใช่
นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย คน ใจเขาใจเราพี่ยา
อืม
เอ๊ะติดเปล่าวะ อันนี้เบอร์นี้ติดป่ะเนี่ยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
พอเราพอเบอร์นี้ของเราไม่ติดเรามากาติดเบอร์นี้ เราก็เสียสิทธิ์แล้วค่ะ เราก็ต้องกาเบอร์นั้น
โอ้โอ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีเนี่ยถ้าเกิดเรากาเบอร์ที่เราต้องการแล้วไม่ติดเนี่ย
ตายตายตาย
หยิบมาเลยค่ะยืนยันแล้วว่ามันไม่ติดเบอร์เนี้ย
อืมอืม อืมอืม
นะคะ เตือนนิดนึง
ก็ตอนนี้ก็มีข่าวว่าพิมพ์บัตร
เกิน
เกิน
สี่สิบห้า ล้านคนมีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ แต่บัตรมีทั้งหมด ห้าสิบสาม ล้านใบ โดยทางกกตแจ้งว่า
อืม
เอ่อ เราจะต้องเตรียมบัตรสำหรับ เอ่อ เลือกตั้งนอกประเทศอะค่ะ หมายถึงว่าคนที่มีสิทธิ์ต่างประเทศ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยมันก็แค่ สาม ล้านคน
ฮะ
อีก สิบ ล้านเนี่ย เหมือนน้ำมันปาล์มเลย หายไปไหน แต่นี่เกินมาไง
อ่า
เหมือนกันเลยจำนวนประมาณนั้นน่ะ
โอ้ทำไมทำเกิน
เออเกินเยอะเกิน
แปลกจริงๆใช่ใช่
เยอะเกินไปไหมคะพี่ อืม น่า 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 น่าจับตามองนะคะ กกตต้องมีคำตอบเรื่องนี้
เขาเขามีพิมพ์ที่กองสลาก
ค่ะ
กับกระทรวงกลาโหมเขาแบ่งกัน
ค่ะ
เอ่อสสเขตกับสสสัดส่วนเขาแบ่งกัน
ค่ะ
แบ่งที่พิมพ์
นะคะ อันตรายมาก
ข้อที่สี่ห้ามถ่ายภาพที่ลงคะแนนแล้วคุณจะเอามือถือคุณเนี่ยถ่าย ขณะที่คุณกา เบอร์เนี่ย เพื่อที่จะไปยืนยันกับบุคคลภายนอกเนี่ยไม่ได้นะ
เหมือนประมาณว่าฉัน ฉัน ฉัน ฉันได้
อ่า
กาเบอร์ที่คุณบอกแล้วนะเอาเอาตังค์ที่เอาตังค์ที่เหลือมา
อ่าอ่าเป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวนี้คงต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง จ่ายจ่ายครึ่งหนึ่งก่อน
อ๋อ
แล้วก็เอาไอ้นี่มาให้ดูอีกทีถึงจะจ่ายครึ่ง
ลอง เหมือนกับว่าให้รองเท้าไปข้างนึงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
พอเลือกผมแล้วมาเอาอีกข้างนึง
ค่ะ เหมือนกัน
โอ้แต่บางบางโพลสำรวจเนี่ยเวลาเราออกไปเลือกตั้งเนี่ยเขาจะถามนะ
ค่ะ
ว่าเราเลือกเบอร์อะไร
ค่ะ
อ่า บาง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 โพลเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเออ
ค่ะว่าใครมาเขตไหนใครมา
เขตเนี้ย อ่าเขตไหนใครมา
แล้วถามพี่ยานิดนึง คราวนี้เรานับที่ไหนเนี่ย นับที่หน่วยหรือนับที่
หน่วยหน่วยหน่วย
นับที่หน่วยเลย ทั้งทั้ง
ใช่ค่ะ
ทั้งสองอย่างเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเฉพาะ เฉพาะสสเขตนับที่หน่วย แล้วปาร์ตี้ลิสต์ไปนับที่เขต
เอออันนี้ไม่รู้แต่แต่ที่รู้ๆว่าสสเขตเขานับที่หน่วยอ่ะ
เพราะว่าพัดเคยมีประสบการณ์เรื่องสกกับสค สกเนี่ยเขาจะให้นับที่ ที่เขต
อ่าฮะ
และสคเนี่ยให้นับที่หน่วย ก็เลย
อืม
ติงนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องนี้ไม่ซีเรียส จะนับที่ไหน เราเฝ้าไว้
พูดง่ายว่าเออเราต้องตามเราต้องแบ่งคนตามดู
เราเฝ้า ใช่ กะว่าแบบไม่ไปไหนอ่ะ
ใช่โอ้ยแต่แต่เที่ยวนี้ประชาชนตื่นตัวมาก ในการเลือกตั้ง
โอ้นี่ขนลุก ไม่ใช่ไหม ตื่นตัวได้ไง ตอนนี้มันเหลือแต่ตื่น ตื่นตัวกับตายตามอ่ะ คุณเลือกเอาว่าคุณจะแบบ คุณจะลุกขึ้นมาตื่นตัว หรือคุณจะ ตายตามมันไปอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงละ
อ่า ข้อห้าห้ามใส่บัตรแก้ไขรายชื่อหรือทำบัตรเพิ่มโอ้เขาบอกใครเนี่ย
ห้ามใส่บัตรแก้ไขบัญชีรายชื่อหรือทำบัตรเพิ่ม
อืมไม่เข้า
ใครจะมีสิทธิ์ทำบัตรเพิ่มได้ล่ะคะ
อืมไม่เข้าใจ ทำไมเขาห้ามเรา โอ้ไม่แน่ไม่แน่กรณีที่เขาทำมาแล้วแบบเพื่อที่เอาไปเวียนไง
แต่เรื่องนี้นะคะพัดเนี่ยเคยเป็นเป็นกรรมการเลือกตั้งครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ที่จริงเนี่ยฮะ มันเช็คไม่ยากนะพี่ ขอแค่เช็คอ่ะขอแค่คุณยอมเช็คอ่ะเพราะว่าอะไรพี่ยาเวลาที่เขาจะเวลาที่เราจะต้องได้บัตรมาเนี่ยนะ
อ่า อืม
มันจะมี บัญชีที่ว่าปิดปิดปิดอยู่กับข้างฝาพี่ยาเห็นใช่ไหมเป็นบ้านเลขที่ที่นี้
อ่า อ่า
แล้วไอ้บัตรที่เขาฉีกให้เราตรงหัวบัตรเนี่ยเขาต้องเขียน
อืม
แล้วต้องมีลายเซ็นเรา
อืม อ่า
ยืนยันว่าใบเนี้ย
อ่า
นางกอ เป็นคนเจ้าของบัตรบัตรใบเนี้ยแต่นางกอเอาไปกาเป็นใครเนี่ยเราไม่รู้หรอกอันนั้นเราเช็คไม่ได้จริง
อืม อ่าฮะ อ่า
แต่ในจำนวนของที่บัตรที่อยู่ในหีบเนี่ยมันจะต้องเท่ากับต้นขั้วที่เหลือ
อ๋อใช่
มันง่ายมาก การที่คุณทำเกินมาเนี่ย คุณจะคุณจะทำยังไง นอกจากว่าวิธีวิธีโกงที่พัดคิดเอาเองนะก็คือว่าคุณเตรียมไว้อยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ต้นขั้วยัน
อ๋อทุกอย่างอ่าเขาเรียกอะ
ใช่
เป็นทีม
บัตรบัตรที่เกินอ่ะบัตรที่คุณเตรียมสอดไว้อ่ะ
ที่พูดนี่คือประเทศอื่นทำนะคือเขาก็จะทำเป็นทีม
ค่ะ
อืม
เขาบอกคือส่วนใหญ่ก็จะ
ทั้งระบบ
ใช่ก็คือว่าเวลาที่เขา เขาก็รู้ว่าเราจะเช็คยังไงเขาก็รู้ว่าเราต้องเช็คกับต้นขั้วเขาก็จะต้องเตรียมไว้เลย
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย มันก็รันรันเล่มสมมุติเขาจะเตรียมไว้ให้เขตเนี้ยสิบห้าเล่ม
ใช่ ค่ะ
มันจะมีหนึ่งแล้วเขาก็จะบอกว่าหมดแล้วถึงจะเริ่มต้นใหม่หมดแล้วถึงจะเริ่มต้นใหม่อันนี้นะคะก็เป็นจุดดีหนึ่งที่ว่าถ้าเราจะรีเช็คจริงๆเราทำได้
ใช่ อืม
เพราะว่าเขาจะเซ็นกันห้าหกคนนะพี่ยาเซ็นเรื่องเนี้ยไอ้เล่มเนี้ยไอ้เล่มเนี้ยอะไรต้องมีลายเซ็นเจ้าหน้าที่ถึงห้าหกคน
อืม
ไม่ใช่ว่าคนเดียวเซ็นได้นะคะอันนี้ก็ค่อยยังไงก็ไม่ไว้ใจอ่ะต้องจับตามอง
เขาบอกว่าถ้าสมมติมีการซื้อเสียงเนี่ยเขาซื้อแม้กระทั่งกรรมการเลยไอ้ที่เซ็นห้าหกเจ็ดคนเขาก็
แน่นอน
ยำไหนเขาไปปลุกมาเซ็นใหม่ได้
แต่ไม่ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้คนเสื้อแดงเยอะมาก
อ๋อเหรออืม
ระวังจะเจอต่อ
ข้อหก ห้ามนำบัตรลงคะแนนแล้วให้ผู้อื่นดูเนี่ยก็หมายถึงลักษณะที่ที่ถ่ายรูปมันแล้วก็อีอีตอนนั้นจำได้ไหมที่ว่าเราหันหลัง หันเห็นหันหลังให้ที่คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมองเห็นว่าเรากานะ ว่ากาเบอร์ไหนอะไรเงี้ยเนี่ย
อืม อ๋ออย่างนี้คือการแสดง
อ่าก็มันเหมือนกับว่าคนเออแต่เราเห็นจริงๆนะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้ากาเบอร์มันมีหนึ่งมันเรียงมาเงี้ยถ้ามือเราโยกไปข้างบนมันก็กาเบอร์ต้นอยู่แล้วลงข้างล่างก็อย่างเงี้ย มันเห็นอยู่โดยโดยโดยลักษณะมือคนเงี้ย อ้าวข้อเจ็ดห้ามหน่วงเหนี่ยวผู้มีสิทธิ์มิให้ไปใช้สิทธิ์ เฮ้ยเราไม่เคยหน่วงเหนี่ยวใครเลยเนาะมีแต่ชวนกันไป
ค่ะ
อ่าข้อที่แปดห้ามเรียกหรือรับเงินหรือรับหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์เพื่อลงคะแนนหรืองดลงคะแนนอันนี้เขาก็คือข้อห้ามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างเราเรา
อืม
อืมเนี่ยอย่างเราไปรับใครที่ไปลงคะแนนเนี่ยก็ก็ก็เข้าข่ายนะ
หมายถึงว่าไปไปออกไปไปมาด้วยกันก็ไม่ได้เหรอคะ
ขนคน ขนคน เอาถ้าสมมุติว่าเอาได้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างอย่างต่างจังหวัดจะมองเห็นชัดคือว่าเออคือรถปิกอัพด้วยกันไปลงไอ้เนี่ยโดนละโดนละโดนเพ่งเล็งละ
บ้านเดียวกันใกล้ๆกัน แต่ถ้าเกิด อะไรอย่างนี้ถ้าใส่เสื้อแดงเดินเข้าคูหากันเป็นร้อยเป็นพันคนนี่จะโดนไหมคะ
โอ้นี่สิเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณขึ้นรถไปโดยที่คุณไม่ได้เสียค่ารถค่าอะไรเนี่ยอ่ะจะโดนข้อหาขนคนอีกแหละ
อืม
ขนคนไปเลือกตั้งก็โดนอีกเนี่ยแล้ววันนั้นนะห้ามใส่เสื้ออะไรที่เป็นเบอร์เลยนะโดยที่เราอาจจะว่าเราไม่เจตนาแต่เราเชียร์ของเราเนี่ยมันจะไปทำให้ผู้ลงสมัครเขามีปัญหาเพราะฉะนั้นเลยจะไปใส่เลยเบอร์อะไรเงี้ยแล้วอยากจะช่วยให้ประชาสัมพันธ์พวกเราเนี่ยป้ายประกาศหาเสียงอะณวันที่สองกรกฎาเนี่ยก่อน สิบแปดนาฬิกาเนี่ยช่วยเก็บให้เขาหน่อยเพราะถ้าเลยหลัง สิบแปดน.ปุ๊บเนี่ยนะผิดกฎหมายกกตอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เริ่มเก็บตั้งแต่เช้าวันที่สิบแปดเลยเหรอคะ
โอ้ย
เอ้ยเช้าวันที่สองเลยเหรอคะ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นก่อนก่อน สิบแปดนาฬิกา
อ๋อ
ของวันที่สอง
ก็สักอีกสักสองสามสักสี่โมงบ่ายสี่โมงเย็นก็เริ่มทยอยเก็บได้แล้ว
อ่าห้าโมงแล้วกันห้าโมงก็เก็บทันถ้าพวกเราช่วยกันนะคนละไม้